สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโค้ชตั้มวิสุทธิ์กสิยพัฒน์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการ ใช้จักรยานในสนามลู่ปั่นเจริญสุขมงคลจิต วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับ ณัฏฐ์
เทพหัสดิน ณ อยุธยาครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ณัฏฐ์เทพนอกจากว่าเป็นศิลปินดาราแล้วก็เป็นนักจักรยานเต็มตัวด้วย
ครับผมก็คือผมไม่ได้ปั่นแข่งขันแต่ว่าผมชอบปั่น
ครับ น้องๆที่มากับผมนะวันนี้นะครับ มีอีกสี่คนที่มานะครับ ด้านซ้ายของผมคือน้องเนยภาสิรีนะครับ น้องฝ้ายสุพิยาวรวงศ์อีกสองท่านที่อยู่ทางด้านขวานะครับ น้องตุ๊กธัญญาแล้วก็น้องดิวอาริยานะครับ วันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่าการฝึกซ้อมแบบจริงจัง ผมมีข้อแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างตามมาเลยครับ การควบคุมรถอย่างที่ณัฏฐ์เทพขี่อยู่ขณะนี้ถือเป็นท่าควบคุมรถที่ perfect เขาสามารถคุมรถได้นิ่ง ไม่วอกแวก มืออยู่ที่ hood พร้อมที่จะแตะเบรก ไม่ได้อยู่ที่ top bar แบบนี้นะครับ เนี่ยท่าขี่ควรจะเป็นลักษณะนี้
โอ้ยตอนนี้ลมแรงจริงครับโค้ช
ลมแรงนะครับมาทุกทิศทางแต่ความเร็วเราก็ยังนิ่งอยู่นะสามสิบกว่าอยู่นะครับ
ยังนิ่งอยู่ฮะครับ ตอนผมมาปั่นใหม่ๆผมก็โดนต้นสังกัดบ่นเหมือนกันว่า สรุปจะเป็นนักแสดงหรือจะเป็นนักปั่น
จะสังเกตได้ว่าบนพื้นลู่นะครับจะมี ตัวหนังสือบอกระยะทางอยู่นะครับนักกีฬาก็สามารถที่จะ mark จุดได้ว่า เราจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยโดยการสู้ลมเนี่ยเพื่อนำให้เพื่อนจี้เนี่ยเป็นระยะทางเท่าไหร่ ถ้าขาแรงเนี่ยเขาก็จะนำกันประมาณห้าร้อยเมตรถึง หนึ่งพัน เมตรนะครับตอนนี้พาเรามาอยู่บนเลนสีม่วงแล้วเราต้องใช้ความเร็วละ
ครับผม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีกลุ่มที่เขาเร็วกว่าเขาก็ต้องแซงขวาไปเพราะฉะนั้นเราจะขยับเพจของความเร็วเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ
อ้าว
นี้ก็เริ่มปั่นเร็วขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้เราปั่นประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เราก็เริ่มใช้ความเร็วขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเลนม่วงนะครับ
อันนี้เป็นการเปลี่ยนกันนำเพื่อ กระจายความเหนื่อยนะครับคือคนที่อยู่ข้างหน้าสุดก็จะเหนื่อย ก็จะใช้ power เยอะหัวใจก็จะขึ้นสูงให้สังเกตดูหัวใจของตัวเองด้วยนะครับพยายามดู heart rate ของตัวเองว่า มันเกิน limit ที่เราควรจะทำได้หรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราขี่ pace อย่างนี้แล้ว มันใกล้ๆจะแตะ max heart rate แล้วเนี่ย ความอันตรายจะเริ่มมาแล้วเพราะว่าการ handling หรือว่าการควบคุมรถของเราเนี่ยมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำนะครับว่าถ้าอยากจะปั่นให้มันมีการพัฒนาให้ดีเนี่ยพยายามที่ปั่นอยู่ประมาณโซนสองของตัวเองนะครับ แต่ถ้าอยากจะขยับขึ้นมาทำความเร็วนะครับโซนสามโซนสี่ก็มีให้เห็นได้ในนี้แต่ต้องปั่นด้วยความปลอดภัยนะครับ สี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงที่ ตามลม นะฮะ น้องณัฏฐ์ก็ยังขี่ได้สบายนะแล้วก็คุยได้ด้วยแสดงว่าฟิตมาก น้องๆสาวๆก็ยังอยู่กันอย่างเหนียวแน่น เดี๋ยวจะขยับความเร็วขึ้นอีกครับ ถ้าเกิดว่าผมเร็วกว่า แล้วผมมาเห็นกลุ่มที่เขาขี่ใช้ความเร็วพอสมควร นะฮะแล้วผมมีเจตนาที่อยากจะแซง ผมก็มาจากข้างหลัง แล้วผมก็สามารถแซงกลุ่มได้เลยเพราะว่า มันมีพื้นที่พอที่จะให้ผมแซงได้ ถ้าจะแซงก็ต้องใช้ความเร็วที่เร็วกว่านะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ทำได้ทุกคนนะครับ ก็ดูที่ทักษะ และความแข็งแรงของแต่ละคนด้วย มือใหม่ที่เริ่มมาปั่นแต่อยากเป็นขาแรงอย่าลืมเรื่องประเมินร่างกายด้วย
ครับ อ่าใช่อันนี้ก็สำคัญ
บางทีเราไม่ได้เป็นขาแรงแบบเขาเนี่ย
ครับ
นอนดึกบ้างทำงานหนักบ้างแต่มาฝืนปั่นเหนื่อยๆหนักๆอันนี้ไม่ดีนะครับ
อันนี้ไม่ดี อันตรายครับ
แล้วก็เรื่องของหมวกกันน็อกเสื้อผ้ารองเท้า
ครับผม
เรื่องความปลอดภัยครับต้องเน้น
อุปกรณ์ อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ
นะครับ
ครับ
ขอให้มีความสุขกับการปั่นจักรยานแล้วก็อยากให้มาเล่นกีฬาประเภทนี้กันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ ครับผมก็มาจอยกันครับจริงๆแล้วที่นี่เราไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าใครจะอุปกรณ์แพงถูกถูกหรือแพงอะไรยังไงขอแค่มาด้วยใจแล้วก็ปั่นด้วยกันสนุกสนุกก็พอแล้วครับ
ครับ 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 วันนี้ขอบคุณน้องณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณอยุธยามากๆนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ
ยินดีครับโค้ชตั้มขอบคุณมากเช่นกันครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ